มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีทุกคน วันนี้น่ะ มาเห็นกระดานกับชายเกิลแบบนี้รู้ไหมว่าเราจะทำอะไรกัน ฮ่าคงเดาได้ไม่ยากหรอก ชายเกิลกับบันนี่น่ะ จะมาวาดรูปกันน่ะ ว่าแต่จะวาดรูปอะไรทุกคนช่วยกันโหวตมานะว่าอยากให้วาดอะไรน่ะ แต่ว่าเอะบันนี่ยังไม่มาเลยแฮะ กระดานก็พร้อม กล้องก็พร้อม ทุกคนก็พร้อมแล้วใช่ไหมที่ดูน่ะ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe มาด้วยนะ จะได้รู้ว่าพร้อมแล้วน่ะ เอะในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เอ๊ะ แล้วบันนี่อยู่ไหนยังไม่เห็นมาเลยแฮะ โอ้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 พูดปุ๊บ เอ้ย ฮอมา ฮอมา โอ้ แล้วก็บินผ่านไป โอ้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 วนเวียนวนเวียนวนเวียน โอ้นั่นฉันก็เห็นบันนี่มาแล้วบันนี่อยู่ในนั้น โอ้ อ้าวนี่มันเปิดตัวระดับฮอลลีวูดเลยนะ โอ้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  โอ้ ลงจอดอย่างสวยงาม ว้าวสวยงามจริงด้วย เออโอ้ รอบนี้ใบพัดเครื่องบินเออใบพัดเฮลิคอปเตอร์ไม่หลุดแฮะ
นี
โอ้ปังเวอร์
่มาแล้วจ้ารอนานไหมครับเนี้ยอู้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 
โอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออเอ
กระโดด ไม่ถึงแฮะ
อเออ เออเออกระโดดใหม่กระโดดใหม่
อุตส่าห์บินฮอมาทำไมไม่ไปจอดข้างบนเนาะกระโดด
มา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 
ไม่ถึงอีกแล้วแฮะ
เอา ไอ
ทำไมไม่ไม่
อีกทีอีกที
เดี๋ยวขอขอขอใช้ใช้เออเจ๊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 กระโดดวู
โอ้
้ อาชวาสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เนี่ยเจอกับบันนี่และชายเกิลอีกแล้วนะครับขอโทษทีที่บันนี่มาช้าพอดีบันนี่บินมาไกลมากเลยนะ
เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่
อืม
เออ
บันนี่มีเสมหะน่ะ
เสมหะติดคอเพราะฉะนั้นกินน้ำอุ่นเยอะๆนะบันนี่
งำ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 รู้สึกมีกลิ่นปากด้วยช่วงนี้นะ <laughs>
อ่าแปรงฟันแล้วหรือเปล่าแปรงฟันแล้วหรือยัง
ก็แปรงทุกเช้าและกลางคืนก่อนนอน
ทำดีมาก เอะแล้วนี่รู้หรือเปล่าว่าวันนี้เราจะมาวาดรูปอะไรกันนะบันนี่
โอ้วันนี้เราจะมาสุ่มวาดรูปกันแต่กระดานนี้ไม่ติดเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ชะเดง ชะเดง ชะเดง
เออเออเออ
ชะเดง
ใช่ แล้วกระดานนี้เลย
เออวันนี้เราจะมาวาดรูปตัวอะไรกันเนี่ย
เอ๊ะฉันว่านะ จังหวะนี้ก็ต้องวาดรูป ลาบูบูแล้วแหละ
เออเราจะมาวาดรูปลาบูตัวไหนกัน
ฉันว่านะ ถ้าจะแบบโดดเด่นที่สุดก็จะต้องเป็นลาบูบู Secret ใช่ไหมทุกคน ลาบูบู Secret ที่เป็นตัวแบบสีน้ำตาลน่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้จะเสกลาบูบู Secret สีน้ำตาลออกมานี่
เออเออมันแอบอยู่หลังกระดานไปนิดมองไม่ค่อยเห็น
โอ้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขอดึงกระดานออกนิดนึงอึบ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 โอเค
โอเค ดีงาม ลาบูบูควรอยู่ตรงกลาง โอ้ใช่เลยแบบนี้แหละ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม
จัดไป
จัดไป ใครจะวาดเหมือนที่สุด เออ ก่อนอื่นขอเลือกสีก่อนนะ
สีน้ำตาล
เออ สีน้ำตาล นี่นี่นี่น่าจะได้
ลาบูลาบูปูปู
แน่เป๊ะสีนี้เลย
โอเค
ลาบูบูลาบู
โอเค
โอเค เพื่อปรับขนาด รอบนี้เราได้ฝึกปรือมาแล้ว ฝึกมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ว่า ฝึกมาแล้วน่ะ เข้าคอร์สเรียนกับคุณครูบันนี่ในการวาดรูป
ลาบูลาบ
เอู อ เออเออเออถอยไกลไปนิดกระดานล้ม โอเค
บันนี่ลงสีแล้วนะ
เอ๊ะทำไมไวน่ะ ฉันกำลังรีบอยู่เหมือนกัน เชิบ เชิบ ใครเคยวาดลาบูบูบ้างน่ะ แล้ววาดเหมือนหรือเปล่า
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
เอ๊ะ ส่งรูปมาอวดชายเกิลกับบันนี่ได้นะ นี่ชายเกิลกำลังพยายามทำให้มันเหมือนที่สุด ชึบชึบชึบ ชึบ งานละเอียดงานเนี้ยบ แต่งานก็ต้องไวด้วยนะ โอเค มือ มือน้อยๆ มือกลมๆ
ว้ากระดาษหล่น
เออ เออ
เออ
อ้าวไปแล้ว
กระดาษร่วง
จับดีๆ
ทำไงดี
เราต้องห้าม เราต้องห้าม
เกิดอุบัติเหตุน่ะ
เราต้องห้ามอยู่ไกลกระดานเกินไปนะบันนี่
โอเค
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 เดี๋ยวชายก็จะลงสี
เอ้ เกิดอุบัติเหตุแต่เมื่อกี้น่ะเกิดได้ยังไงเนี่ยงง
เชิบ เออ โอ้ลบได้ไหมเนี่ย ไม่
รับได้ไหมไม่รู้ที่รู้ป่านนี้จะเสร็จแล้วนะ
โอ้ชายก็เละน่ะ ได้เถอะโอ้โหทดสอบปากกาใหญ่ไปหน่อยทดสอบนี่ โอเคลงสี ลงสี ลงสีอ่า โอเคแฮะ เอ้า ไม่มีปัญหาถ้ามันจะ เลอะเทอะไปนิดเดี๋ยวใช้ก็ใช้สีกลบได้
ฉันก็เสร็จยัง
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
วันนี้เสร็จแล้วนะ
เออเออ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วชี ทุกคน ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลหน่อยสิในการกดไลค์กด subscribe น่ะ โอ้ยบัดนี้กำลังจะเสร็จแล้วชายก็ยังแบบว่า ไม่งามเลยนะยังไม่มีหน้าเลยทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วย เอ๊ะ
ฉันก็ก็ขอไลค์เยอะมากเลยนะกดไลค์ให้บันนี่บ้างสิ
อ๋อเธอไม่ขอเองนี่นา เอ๊ะ ฉันก็ขอของฉันเธอก็ขอของเธอมาดูกันว่าใครจะได้ไลค์มากกว่ากัน ใครกดให้บันนี่น่ะกดหนึ่งส่วนใครกดให้ชายเกิลมาแล้วกดสองนะ ศิลปะคือศิลปะ
นี่
เออเพิ่ม เส้นเล็กที่สุด ยิ้ม โอเค
โอ้จะเสร็จแล้ว
เออเริ่มมี เขาคง เขาคงเริ่มใช่
บันนี่เสร็จแล้ว
เอาไม่ชายเกิลกำลังรีบอยู
ทุกคนบันนี่เสร็จแล้วเย้
่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บชายก็กำลังรีบรีบรีบเออเชิบลูกตา
เย้
มีลูกตาอีกนิดนึง
โอ้มีตาแดงด้วยนี่นาตาแดงวิ้งวิ้ง นี่
โอ้เชิบ
นี่ตาแดง
โอ้คิ้ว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  เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ อ่ามีตาแดงวิงวิง โอเค
ทุกคนว่าชายเกิลใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเท่านี้ก็ได้
อ่าเรามาดูกันว่าใครของใครสวยที่สุด ระหว่างบันนี่และชายเกิลเดี๋ยวบันนี่จะคุบกล้องเข้าไปใกล้ๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันของใครสวยสุดฟื
ใช่เลยเฮ้ยวันนี้ลืมลงชื่อเลยแฮะ
บ โอ้ชายเกิลมีการเล่นแสงด้วยแฮะ
เห็นไหมมันเป็นแสงและเงา
ว้าวของบันนี่กด หนึ่งของชายเกิลกดสองใครสวยที่สุดคอมเมนต์มากัน
กดสอง กดสองตัวใหญ่ๆตัวสองเยอะๆมาเลยสองใช่ก็
ของบันนี่หนึ่ง
ใช่ก็สอง สอง
หนึ่ง
ใครให้คะแนนของชายเกิลเยอะเท่าไหร่
หนึ่ง
ก็ดีเท่านั้น <laughs> น
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งของบันนี่หีนึ่งเลย
่ กดไลค์กด subscribe เข้ามากันเยอะๆเลยนะใช่ก็
โอ้โอ้ทุกคนกดแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าใคร
โอ้ นับนับ
ได้ ชนะอันดับหนึ่งเย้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 
เย้เย้ โอ้คะแนนโหวตน่าจะมาถล่มทลายแล้วแล้วเดี๋ยวชายเกิลกับบันนี่ค่อยนับท้ายคลิปว่าแต่ บันนี่เธอเอาลาบูบูตัวนี้มาจากไหนน่ะหน้าตามันเหมือนที่เราเคยวิ่งหนีกันตลอดมากเลย
อ่า ไม่รู้แฮะอยู่ๆมันก็ มันก็โผล่ออกมาน่ะ
อ่านั่นน่ะสิโอ้จะว่าไปใช้ก็วาดเหมือนกว่านะบันนี่คะแนนความเหมือนใช้ก็ให้สิบคะแนนความสวยของใครโอ้ย
เอ๊ะเหมือนจริงหรือเปล่านะไอ้ มันมันละลายมันทำลาย
เอ อ เออเออเออมันพังกระดานมันไม่อยากให้เราวาดมัน
โอ้ชายก็หนีเร็ว
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ชายก็เร็วเร็วเร็วหนีมาทางนี้
โอ้ ทางไหนทางไหน
ฮึบ
โอ้มีฮออยู่นี่นา โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยฉันว่ามันไม่อยากให้เราวาดมันแน่ๆเลยนะ เออเออไปเลยไปเลย มันมาแล้วมาพร้อมกระดานเล
บิน
ยอ้าว
<laughs> ได้บินจริงด้วย <laughs> เออไม่ทันแฮะ
แอบบันนี่
เออฉันคุ้นๆแหละว่าตัวนี้มันมาจากไหนมันมามาจากตึกด็อกเตอร์นี่เอง
ก็คงอย่างงั้นแต่ว่า เราวาดไม่สวยเหรอมันเลยแบบว่าพังกระดานขนาดนั้นน่ะ
เออมันเลยโกรธน่ะ
ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์บอกหน่อยนะเชคก็กับบันนี่วาดไม่สวยหรือยังไงกัน
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกันไปเรื่อยๆกดคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วก็ชวนเพื่อนมาดูด้วยนะ
ใช่เลยอยากให้วาดตัวอะไรต่อลาบูบูตัวไหนแบบไหนยังไงจัดให้หมดเลยจ้า